มาทำอะไรเนี่ยวันเนี้ย เนี่ยที่อะไร เอาเก็บบอลเก็บบอลได้แมตช์หนึ่งได้แมตช์ได้คนละเท่าไหร่ ถ้า ไม่ตัดผมไม่ใช่ทรงนักเรียนโดนนี่ มา แล้วเดี๋ยวก็คืนนี้ก็ไปแต่งกันเองนี่ ได้ออกไป ลงเพจ Academy เลย นี่ก็ยาวลูกพี่ไม่ต้องเป๋เนี่ยต้องเป๋ตัดทรงนักเรียนเราเป็นนักเรียน รักษาวัยเด็กไว้ให้นานที่สุด เวลาเธอแก่แล้วเธอแก่แล้วแก่เลยนี่ก็เหมือนกัน เนี่ยไม่ต้องเป๋ไอ้ประเภทเป๋มาเนี่ยโดนเรียกนี่แน่
ใครยังไม่โดน
โดนใครไม่โดนบ้างยกมือไอ้นี่ไม่โดนนี่มันผมติดผมละ มันก็ยาวแบบนี้เนี่ย เนี่ยมันก็เป๋มาแล้วเนี่ย ไอ้จะเป๋ทำไมวะฮะมาเก็บบอลต้องหลายเที่ยวแล้วแม่บอกหลายเที่ยวโดนสมน้ำหน้ามาเอาตังมา 4,000 จ่าย ไปรับเงินไปตัดผม แล้วก็ตัดผมไม่เรียบร้อยนี่ไม่ได้อายเขาด้วยไปโรงเรียนอ่ะเข้าใจเปล่า เนี่ยจะเป๋มาทำไมเนี่ยเกียร์ตรงนี้แล้วนี่มีแต่ผม